สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายตุ้มมารดน้ำ <laughs> รดน้ำต้นมะนาว ไม่ได้มาหลายวัน 2 วันนะคะไม่ได้มา2 วัน ทั้งหมด 16 ต้นนะคะ นี่ค่ะ <laughs> สวนกล้วยเขาโละละ น้องเขยให้น้องเขยทำ กล้วยหอมทอง มารดทุเรียนด้วย <laughs> โตไหมเนาะทุเรียนยายตุ้ม มีอยู่สองต้น เนี่ยต้นหนึ่ง โอ้สามสิ ต้นหนึ่งก็ติด <laughs> ขอให้มันรอดเนาะ คุณยาย คุณยายก็ขอให้รอดนะ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะไอ้กลับหน้ากลับหลังไม่เป็นแล้วก็ ทำไวอ่ะแล้วก็ คนดูก็จะ เวียนหัวนะ ดอก กำลังมา ตอนนี้ก็ 5 โมงเย็นละ ยายต้องรีบ รดแล้วก็รีบขึ้นไป ก็ห่างจากบ้านนิดเดียว แต่ว่าที่บ้านไม่มีคนอยู่ จริงๆแล้วนี่เขาถึกนะเขาทน ว่าตอนแรกคิดว่าเขาจะไม่รอด นี่รอดอ่ะ ตอนแรก <laughs> ไม่มีคนเอาละ ยายตุ้มต้องมาฟื้นฟูเอง สงสารน่ะ สงสาร กาเนี่ย เห็นไหมคะ เยอะเลยดอก ลูกก็มี เนี่ย ลูกโตละ กินได้นะตามดอก เนี่ยก็มี ต้นนี้ก็เป็นนางพญา ต้นใหญ่แล้วก็ลูกดก นางพญา ดกนะ ไม่ดอกเต็มเลย ทิ้งได้ไงใจร้ายเกินไปอะถ้าจะทิ้งเนาะ สงสารเนี่ย ถึงเราไม่ได้กินนะ อย่างน้อยญาติพี่น้องหรือ คนแถวนี้เขาก็ผ่านไปผ่านมาเขาก็เข้ามาเด็ดได้ ต้นมะม่วงมันเหมือนกัน ถ้าเราไม่รดนะ มันก็ไม่มีดอกมีอะไร ยายวิ่งหน้าวิ่งหลังทั้งตาป่วย ตอนนั้นตาป่วยติดเตียง นี่ก็รกมากเลยนะ หญ้าท่วมเลยอะ ยายต้องมาค่อยๆทำวันละ ค่อยๆทำวันละสองต้น บางทีได้ต้นเดียวรีบวิ่งขึ้นไปเพราะตาอยู่คนเดียว เพราะตาเขาป่วยติดเตียง ตอนนี้ตาเขาไม่อยู่แล้ว เราก็เลยต้องดูแลได้เต็มที่ ก็คิดถึงกันนะ <laughs> พูดมาทีไรก็น้ำตาจะไหลนะ อ่ะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวถ้ายายทำสวน ให้เขามาไถร่องมาขุดร่องขุดอะไรเรียบร้อยนะ ยายก็จะรีวิวให้ดู ข้างล่างนี่เป็นนานะ นาติดกับวัดติดกับบ้านคนอะ 20 ไร่มันก็เลยแบบเลี้ยง <laughs> ทั้งเครือญาติได้เลย แต่ว่านาเขาก็มี แต่ว่ามันไม่อร่อยเหมือนนายายนะ เพราะนายายมันติดบ้าน เขาเอิ้นหน้าบ้านวะ หน้าติดบ้านเนาะ ถ้าเป็นบ้านนอกเราก็ คันเอาเมียก็เอาเมียมีนาติดบ้านเด้อ บักหล้า อ่ะ ขอให้รวยให้รวยนะคะ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลย <laughs> โอ้ย ใครเข้ามาดูยาย ยายก็ขอบพระคุณมาก ถ้ายายพูดกลับไปกลับมา แล้วพูดผิดอะไรก็ขอประทานโทษด้วยนะ มือใหม่หัดขับ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ให้รวย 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 ให้รวยนะคะ ทุกคนเลยค่ะ